สวัสดีครับ ผมอยากจะแนะนำตัวเองอีกครั้งนะครับ ผมชื่อโยเกน นี่คือวิดีโอที่ 3 ที่ผมทำเป็นสามภาษา ภาษาไทย อังกฤษ และเยอรมัน คุณจะพบวิดีโออีกสองรายการในคำอธิบายของวิดีโอนี้ จริงๆ แล้วผมอยากจะทำวิดีโอแรกเกี่ยวกับการเดินทางของผมทั่วประเทศไทย หนึ่งในหลายๆ ที่ที่ผมจะนำเสนอในช่องของผม สถานที่ที่ผมแนะนำให้คุณไปเยี่ยมชม คุณจะต้องประหลาดใจ ปล่อยให้ตัวเองประทับใจและติดตามช่องของผม แต่เมื่อวานนี้ผมไปร้านก่อสร้างมา ผมซื้อสายยางรดน้ำยาว 30 เมตรมานะครับ ในประเทศไทย คุณไม่จำเป็นต้องมีทีวีในเวลากลางวัน การดูผู้คนดีกว่าการดูทีวีมากๆ แน่นอน นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงจะทำวิดีโอทั้งหมดของผมในสามภาษาในอนาคต ผมอยากบอกให้คนทั้งโลกรู้ว่าชีวิตในประเทศไทยจะเป็นอย่างไร ถ้าคุณสามารถพูดภาษาไทยได้ ผมคิดว่าจะสนุกกว่าถ้าได้พูดคุยกับคนไทย ผมจะดีใจถ้าคนไทยสามารถใช้วิดีโอของผมเพื่อพูดภาษาอังกฤษได้ดีขึ้น และผมจะดีใจถ้าคนต่างประเทศที่อาศัยอยู่ที่นี่สามารถใช้วิดีโอของผมเพื่อพูดภาษาไทยได้ดีขึ้นด้วย นี่คือข้อความของผม และนี่ก็เป็นความปรารถนาของผมเช่นกัน หยุด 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 ก่อนที่คุณจะทำอะไรที่แตกต่างออกไปเหมือนผม กรุณาติดตามช่องของผมและกดกระดิ่งจนเป็นสีดำ เพื่อคุณจะไม่พลาดวิดีโอของผม และหากคุณชอบวิดีโอของผม กรุณาแชร์ให้เพื่อนของคุณ มีหลายสิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณเกี่ยวกับ ขอบคุณครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบ